ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ใหญ่เพนด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาเปิดวาร์ปกับ พื้นที่ใกล้ๆแปลงดอกไม้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูค่ะ ว่าเราปลูกอะไรใหม่นะคะ เพราะว่าเมลอนเราเสียชีวิตไปแล้ว เขาสู้อากาศหน้าฝนไม่ได้นะคะทุกคน มันก็เลย ก็เลยไม่รอด ต้องปล่อยค่ะ แต่เราปลูกอย่างอื่นทดแทนแล้วค่ะ มาดูกันค่ะว่าปลูกอะไร นี่เลยจ้า เมล็ดแตงโม เราปลูกแตงโมทดแทนนะคะ นี่ปลูกใส่ถุงไว้เลย เดี๋ยวก็เขาก็จะเลื้อยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แหละค่ะ อันนี้มันมียี่สิบห้า ยี่สิบห้าเมล็ดนะคะ ตอนนี้ก็งอกเกือบจะหมดแล้ว นี่ รดน้ำแล้วด้วย ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น ปลูกชดเชยค่ะ แล้วถุงที่เหลือยังไม่ได้ปลูกนะคะ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ปลูกนะ เมลอนก็ยังเหลืออยู่ต้นนึง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนอันนี้เป็นต้นเงาะนะคะ อ่า นี่แตงโมของเรา เริ่มงอกขึ้นมา นี่ค่ะ แทบจะงอกแทบจะหมดแล้วเนี่ย อ๋อ เหลือ เหลือถุงนี้ ถุงนี้ยังไม่มี ยังไม่งอกเลย สักเม็ดหนึ่ง ปลูกแค่สองเม็ดนะคะ แต่หลุมละสองเม็ด สองเม็ด อ่า บางต้นก็งอกได้เม็ดหนึ่ง บางต้นก็สองเม็ดค่ะ วันนั้นสังเกตเห็นนะคะว่ามีหอยทากค่ะ หมากัดกินอีกแล้วนะ ก็เลยนี่ค่ะทำการหว่านยา เม็ดสีชมพูเล็กๆเนี่ยค่ะ ที่ทุกท่านเห็นน่ะคือยาฆ่าหอยนะคะ ก็หว่านเยอะเลยแหละ เพราะว่าเราต้องการผักของเรานะคะ เราไม่ได้ต้องการหอยทากนะ นี่ค่ะ บริเวณก็จะแคบๆนิดนึง นี่ค่ะรอยเขากัดเนี่ยใบ ใบแตงโมที่ออกมาต้นอ่อนๆนะคะ เขากัดขาดเลยอะ่ะ มันสุดยอดจริงๆเลยหอยทากเนี่ย ก็เลยต้องใช้วิธีกำจัดค่ะ นะ เขาเป็นศัตรูพืชเราก็ต้องกำจัดเขาอ่า นี่ค่ะกำลังเจริญเติบโต กำลังออกใบจริงนะคะ ทุกคนเห็นไหมอ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู สังเกตนิดนึงนะคะ นี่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 ใบจริงกำลังมาแล้วอ่าตอนนี้ค่อนข้างเห็นชัดเจน ยี่สิบห้าต้นเนี่ยค่ะใบจริง ใบจริงงอกแล้วนะ เออ ดีใจจังเลย ก็เดี๋ยวต้องดูแลกันต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย